เมื่อสาวน้อยหน้าใสต้องมาช่วยพี่สาวตามหาความจริงของการจากไปของพ่อ กลับพาให้เธอนั้นได้มาเจอกับชายหนุ่ม เพื่อนในวัยเด็กที่ผูกพันกันมานาน จนไม่อาจที่จะพรากให้ความรักครั้งนี้ต้องห่างกันได้อีก สวัสดีค่ะ วันนี้แฟนหนัง Studio ก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องผู้หญิงแกร่ง ก่อนรับชมก็ขอคนละ1ไลค์ให้ด้วยนะคะ เปิดเรื่องมาที่สาวน้อยหน้าใส Lu Xi นางเอกของเรื่องเธอได้มาหาพี่สาวในที่ทำงานของบริษัท เพื่อขอไปร่วมงานเลี้ยงด้วยเหมือนมีเรื่องต้องการสืบหาความจริง แต่พี่สาวเธอก็ปฏิเสธ เพราะยังไงก็เห็นว่าน้องสาวเป็นเด็กอยู่เสมอ ทำให้นางเอกต้องแอบเข้ามาในงานเลี้ยงด้วยตัวเอง โดยปีนขึ้นมาบนโรงแรม และก็ดันได้เจอกับหนุ่มหล่อเซี่ยจือหยูพระเอกนั่นเอง นางเอกจึงบอกให้ช่วยดึงเธอขึ้นไปหน่อย พระเอกนั้นก็ลังเลอยู่ แต่ก็ช่วยดึงเธอขึ้นมา ซึ่งก็ได้เสียหลักล้มลงจนล้มไปทับกับพระเอก พลางจ้องตากัน ก่อนนางเอกจะขอโทษแล้วรีบลุกออกไปแต่เธอนั้นก็ได้ทำบัตรประจำตัวประชาชนตกเอาไว้ พระเอกจึงรู้แล้วว่าเธอคือเพื่อนในตอนเด็กที่พระเอกแอบชอบและรอเธอมาตลอด นางเอกเข้ามาในงานก็ไม่ได้เจอกับพี่สาว แต่ก็ดันได้เจอกับแฟนเก่า แถมคิดว่านางเอกมาวุ่นวายกับเขาด้วย และบอกให้นางเอกรีบกลับไป ซึ่งนางเอกก็ไม่มีบัตรเชิญ จึงถูกรปภ.ไล่ออกไป ซึ่งพระเอกที่เดินมาเรียกนางเอกพอดี เธอจึงบอกว่ามากับพระเอกและวิ่งเข้าไปจูบพระเอกทันที ทำเอาพระเอกถึงกับทำตัวไม่ถูก แต่รปภ.ก็ยังจะจับตัวนางเอก จนเธอต้องวิ่งหนี และก็ต้องถึงกับช็อกเพราะจู่ๆร่างของพี่สาวของเธอก็ตกลงมาจากชั้นบนเสียชีวิต นางเอกก็ตกใจและเสียใจมาก มันเกิดอะไรขึ้น แต่แล้วสร้อยเครื่องรางของพี่สาวก็เปล่งแสง นางเอกนั้นก็ได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตอีกครั้ง ตอนที่เธอไปขอพี่สาวเพื่อไปงานเลี้ยงด้วย ซึ่งทุกอย่างมันก็คุ้นไปหมด นางเอกจึงห้ามไม่ให้พี่สาวไปงานเลี้ยง บอกว่าเธอจะตกตึกลงมาเสียชีวิต แต่แน่นอนว่าพี่สาวก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว และยังคงจะไปงานเลี้ยงอยู่ดี ซึ่งผู้ที่จะไปงานเลี้ยงนี้ได้ก็ต้องเป็นระดับผู้บริหาร นางเอกจึงรู้แล้วว่าต้องไปหาพระเอกที่เป็นรองประธานบริษัท เพื่อให้เขาพาเข้าไปจึงไปรอพระเอกอยู่ที่หน้าระเบียง เพราะรู้จากการย้อนอดีตว่าพระเอกจะมาอยู่ตรงนั้น เธอจึงเอาบัตรประชาชนแนะนำตัวกับพระเอก จนพระเอกจำเธอได้ และเข้ามาในงานกับพระเอก เธอจึงเข้าไปหาแฟนเก่าทำหวานบอกพระเอกคือแฟนของเธอ เพื่อหักหน้าแฟนเก่า จนพระเอกถึงกับถามว่าทำไมต้องใช้เขาเป็นเครื่องมือด้วย นางเอกก็บ่ายเบี่ยงจะตอบเพราะรีบจะไปหาพี่สาว บอกว่าวันหลังจะเลี้ยงข้าวนะ พระเอกจึงเอานามบัตรให้นางเอกไป นางเอกจึงได้วิ่งตามมารอพี่สาว หยุดเธอไม่ให้ขึ้นไปด้านบน ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันที่นักสืบของพี่สาวได้ตกตึกมาแทน จึงเชื่อแล้วว่ามีคนจะทำร้ายเธอ และคนที่ลงมาจากชั้นบนก็คือประธานเจ้า ทั้งคู่จึงรีบวิ่งไปแอบแต่ประธานเจ้าก็เหมือนจะเห็นแวบๆจึงเดินเข้าไปดูแต่พระเอกที่ตามมาก็ช่วยดักเขาไว้และชวนกลับเข้างานไปนางเอกกลับมาบ้านของพี่สาวซึ่งเธอก็มีสามีแล้วแต่ก็ให้พี่น้องนั้นได้คุยกันทำให้ได้รู้แล้วว่าตอนเด็กทั้งสองคนแอบอยู่ใต้ตู้และเห็นพ่อถูกบังคับให้เซ็นยกตำแหน่งผู้บริหารและกินยาพิษตายไปต่อหน้าต่อตาจึงต้องการสืบหาผู้บงการจากนั้นนางเอกก็ได้ไอเดียแล้วที่จะให้พระเอกนั้นรับเธอฝึกงานและเข้าไปสืบความจริงในบริษัทได้ง่ายขึ้นซึ่งพระเอกก็ยินดีใจแล้วก็ตอบตกลงให้นางเอกย้ายมาที่บ้านพักของบริษัทนางเอกก็ได้พูดว่า15ปีแล้วใช่ไหมที่เราไม่ได้เจอกันพระเอกก็บอกว่าใช่ตอนนั้นเขาไปเรียนต่อต่างประเทศแต่กลับมาหานางเอกก็ไม่เจอเธอจึงทำให้ไม่เคยได้พบกันเลยหลังจากนั้นเดินออกมาที่ระเบียงนางเอกก็ถามว่าห้องข้างๆนั้นเป็นห้องของใครพระเอกก็บอกว่าห้องของเขาเองนางเอกจึงเดินเข้ามาใกล้ๆพูดว่าที่ช่วยเธอและมาอยู่ใกล้ๆเธอเพราะชอบเธอใช่ไหมซึ่งนางเอกก็แกล้งล้อเล่นนั่นเองทำเอาพระเอกถึงกับหน้าซีดที่เกือบจะถูกจับได้เมื่อนางเอกมาทำงานก็ต้องแอบไม่ให้พี่สาวเห็นและห้ามไม่ให้พระเอกไปบอกเธอซึ่งพระเอกก็ให้เธอมาเป็นผู้ช่วยจนนางเอกไม่ค่อยชอบเพราะจะออกไปสืบไม่สะดวกแต่ก็ต้องยอมทำตามเมื่อพระเอกให้เธอเอาเอกสารไปให้ประธานเจ้าก็เข้าทางนางเอกพอดีเธอจึงเข้าไปค้นโต๊ะของเขาและก็ต้องตกใจเพราะเจอกับแฟนเก่าที่เป็นเลขาของประธานเจ้าที่ถามว่านางเอกมาทำอะไรเขาไม่อยากให้นางเอกทำงานที่นี่เดี๋ยวจะถูกนินทาได้แต่นางเอกก็บอกว่าเธอไม่สนใจอย่าหลงตัวเองไปแล้วพระเอกก็เดินเข้ามาบอกว่าผู้ช่วยของเขาคงไม่ลาออกหรอกแล้วก็ได้จูงมือนางเอกออกไปพระเอกยังถามว่าที่มาทำงานที่นี่เพราะอะไรกันแน่ต้องการแก้แค้นแฟนเก่าใช่ไหมแต่นางเอกก็บอกว่าไม่ใช่แบบนั้นเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นเลขาพระเอกก็เดินมาใกล้ๆแล้วก็บอกว่าให้มันจริงเถอะเขาอาจช่วยนางเอกไม่ได้ทุกครั้งต่อมาในวันหยุดนางเอกก็มาที่ห้องของประธานเจ้าเพราะทำปากกาบันทึกเสียงตกเอาไว้แต่ก็ได้เห็นว่าพี่สาวนั้นแอบเข้ามาในห้องของประธานเจ้าและกำลังจะถูกจับได้จึงแกล้งล่อออกไปทางอื่นและหนีออกมากับพี่สาวได้พี่สาวนั้นก็เจอเครื่องบันทึกเสียงของนางเอกก็เอามันมาคืนและสั่งห้ามนางเอกไม่ให้ยุ่งกับเรื่องนี้อีกแต่นางเอกก็ดื้อไม่ยอมฟังอยู่แล้วเธอได้เปิดเครื่องบันทึกเสียงได้ยินถึงโลตัสคลับซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรพระเอกโทรมาเธอก็ไม่รับจนพระเอกมากดกริ่งเรียกเธอจึงออกไปบ่นว่านี่มันเป็นวันหยุดนะแต่เมื่อเห็นตารางงานของพระเอกที่เอามาให้วันนี้เขาจะไปโลตัสคลับพอดีจึงรีบวิ่งไปอ้อนพระเอกขอไปด้วยพระเอกก็บอกว่าไหนว่าวันนี้หยุดไงแต่ก็ได้พานางเอกไปด้วยพระเอกถามว่าจะไปหาแฟนเก่าที่นั่นหรือเปล่าแต่นางเอกก็บอกว่าเธออยากแบ่งเบาภาระของพระเอกเพราะดูแล้วว่าไม่ค่อยมีความสุขเลยไม่เหมือนตอนเด็กพร้อมกับอีกแก้มของพระเอกพระเอกก็บอกว่าเขาป่วยมานานแล้วป่วยทางใจนั่นเองแล้วก็เข้าไปคาดเข็มขัดนิรภัยให้กับนางเอกจนหน้าใกล้กันจนรู้สึกหวั่นไหว เมื่อมาถึงโลตัสคลับนางเอกก็แยกตัวมาทำธุระและบังเอิญเห็นหญิงสาววิ่งหนีใครบางคนอยู่แต่เมื่อนางเอกจะตามไปแฟนเก่าก็เข้ามายื้อนางเอกเอาไว้พูดถึงเรื่องราวในอดีตที่ต้องทิ้งนางเอกไปเพื่อความก้าวหน้าในการงานและคิดว่านางเอกต้องการมาแก้แค้นเขา เขาไม่สบายใจที่เห็นนางเอกให้เธอลาออกไปนางเอกก็นึกถึงช่วงเวลาที่เคยคบกันมันมีความสุขแต่ก็ผ่านไปแล้วผิดหวังมากที่เคยรู้สึกดีๆกับคนแบบนี้แล้วก็กลับบ้านไปแบบเศร้าๆโดยที่พระเอกก็เห็นเหตุการณ์และนำกุ้งเผาที่นางเอกชอบมายั่วเธอจนออกมานั่งกินและคุยกันนางเอกยังได้ถามกับพระเอกว่าพระเอกนั้นคบผู้หญิงมาแล้วกี่คนทั้งหน้าตาและการงานน่าจะมีสาวๆเพียบพระเอกก็นิ่งและเล่าว่ามีหนึ่งคนชอบเธอมา15ปีแล้วซึ่งก็คือนางเอกแต่เธอก็ยังไม่รู้ตัวดูอัลบั้มภาพของพระเอกก็ยังสงสัยว่าทำไมมีแต่รูปเธอแล้วก็ชวนกันดื่มไม่ได้พูดเรื่องความรักกันต่อเช้ามานางเอกก็ต้องตกใจเพราะตื่นมาในห้องของพระเอกพูดว่าพระเอกทำอะไรเธอหรือเปล่าพระเอกก็พูดว่าจะให้ทำอะไรล่ะแล้วก็ชวนมาทำหม้อไฟกันพระเอกยังได้เอาปืนฉีดน้ำที่นางเอกเคยมอบให้ฉีดไล่เด็กที่มาแกล้งในตอนเด็กแต่ก็ยังไม่ได้พูดความในใจเพราะนางเอกรู้ว่าพี่สาวนั้นได้ไปที่โลตัสคลับจึงให้พระเอกรีบพาเธอไปพี่สาวนั้นก็ได้แอบถ่ายคลิปนักธุรกิจลวนลามหญิงสาวไว้และช่วยหญิงสาวคนนั้นหนีไปซึ่งก็ได้วิ่งมาเจอเข้ากับนางเอกและพระเอกที่ตามมาพระเอกจึงอาสาที่จะขวางผู้ดูแลที่ไล่ตามมาบอกให้นางเอกนั้นหนีไปก่อนนางเอกก็ถึงกับน้ำตาซึมไม่อยากที่จะทิ้งพระเอกเอาไว้เธอเข้าใจสิ่งที่พระเอกพูดก่อนหน้านี้แล้วหากพระเอกไม่ตามมาเธอจะไม่ยกโทษให้แน่พระเอกก็ต่อสู้จนถูกตีสลบไปแต่ขณะที่พี่สาวนั้นขับรถหนีออกมาปรากฏว่ารถก็เบรกไม่ได้ทำให้รถพลิกคว่ำและกระเด็นออกมานอกรถนางเอกเห็นพี่เขยมาที่เกิดเหตุเอาโทรศัพท์ของพี่สาวไปแต่ก็ไม่ได้ช่วยเธอนางเอกก็ได้แต่เสียใจพยายามคลานไปหาพี่สาวแล้วสร้อยเครื่องรางก็เปล่งแสงอีกครั้งนางเอกได้ย้อนเวลากลับมาเมื่อคืนตอนที่พระเอกชวนเธอไปกินกุ้งเผาเธอจึงวิ่งไปกอดพระเอกทันทีถามว่าเขาสบายดีใช่ไหมแต่ก็รีบแต่งตัวไปหาพี่สาวเข้าไปกอดเธอด้วยความเป็นห่วงบอกว่าเธอย้อนเวลามาอีกครั้งแล้วเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรถนั้นเบรกไม่ได้เกิดอุบัติเหตุและพี่เขยเข้ามาเอาโทรศัพท์ไปแต่ก็ไม่ได้ช่วยพี่สาวทำให้พี่สาวนั้นแทบจะเชื่อไม่ลงบอกให้นางเอกกลับไปก่อนเธอจะจัดการเองนางเอกก็ได้กลับมาหาพระเอกจึงถามว่าในใจของพระเอกมีคนที่แอบชอบมา15ปีแล้วใช่ไหมพระเอกจึงพูดว่านางเอกนั้นดูประมาทเลินเล่อแข็งกร้าวเรื่องเสแสร้งก็เก่งนะจูจีขี้บ่นก็ที่หนึ่งนั่นคือคนที่มองแค่ผิวเผินแต่สำหรับเขานางเอกคือคนกล้าหาญใจดีเข้มแข็ง เข้าอกเข้าใจคนอื่น อยู่ด้วยแล้วรู้สึกมีพลัง และเขาก็ตกหลุมรักนางเอก ไม่มีทางที่จะซ่อนความรู้สึกนี้ได้อีกแล้ว นางเอกจึงถามว่ามีอะไรที่พิสูจน์ล่ะ ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าพระเอกจะเอาปืนฉีดน้ำมาให้ นางเอกก็บอกว่าเธอมีคนที่ชอบอยู่แล้วเหมือนกัน ตั้งแต่ที่ได้พบเขาก็เป็นคนที่น่าเชื่อใจมาก แล้วเข้าไปจูบพระเอก พระเอกก็ได้คว้านางเอกเข้ามาจูบอีกครั้ง สานต่อความรักในค่ำคืนที่แฮปปี้ส่วนพี่สาวก็ได้แอบตามสามีเห็นเขานั้นกำลังตัดสายเบรกรถจริงๆ จนน้ำตาไหลไม่คิดว่าคนรักจะหักหลัง เช้ามานางเอกตื่นขึ้นมาก็อมยิ้มและปลุกให้พระเอกตื่นได้แล้ว พระเอกก็บอกว่าจะรีบไปไหนแทบไม่ได้นอนทั้งคืน นางเอกก็อ้อนจูบอีกครั้ง แต่พี่สาวก็โทรมาขัดจังหวะซะก่อน เธอได้วางแผนกับนางเอกไปจับพิรุธพี่เขย พบว่าเขานั้นมีชู้และทำงานให้กับประธานเจ้า เพราะติดหนี้ไม่มีเงินจ่าย พี่สาวและนางเอกจึงให้เขาร่วมมือ แกล้งจับตัวไปให้ประธานเจ้าที่โลตัสคลับ ทำให้รู้ว่าพ่อของพวกเธอนั้นเป็นคนซื่อตรง เห็นการล่อลวงหญิงสาวและแบล็กเมล์เรียกผลประโยชน์ แต่สุดท้ายก็ถูกบีบบังคับให้กินยาพิษ แลกกับความปลอดภัยของลูกๆ เขาจึงยอม พี่สาวจึงเผยตัวว่าไม่ได้ถูกมัดเอาไว้ พร้อมกับพระเอกและนางเอกที่บันทึกเสียงเอาไว้ทั้งหมดแล้ว ประธานเจ้าจึงจับพี่สาวเป็นตัวประกันและให้ส่งโทรศัพท์ที่อัดเสียงไว้มาให้ แล้วหนีลงลิฟต์ไปกลับมาถึงบ้านนางเอกก็ได้เข้าไปกอดพระเอก เสียใจแทนพี่สาวที่มีสามีแบบนี้ พูดว่าอนาคตพระเอกจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า พระเอกก็บอกว่าเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนไปแล้วก็กอดนางเอกเอาไว้ ด้านประธานเจ้าก็โดนเลขาแฟนเก่าของนางเอกตามเก็บไป และเหมือนว่าจะมีผู้บงการอยู่เบื้องหลังอีกด้วย พี่สาวและนางเอกจึงต้องสืบหาความจริงต่อ เมื่อมาทำงานพระเอกกับนางเอกก็ยังคงหวานกันตลอด ซึ่งพี่สาวก็เหมือนจะรู้แล้ว จึงโล่งใจที่มีพระเอกมาคอยดูแลน้องสาว พระเอกก็พานางเอกมาเดทที่สนามเด็กเล่น ย้อนวันวานกันเหมือนสมัยเด็ก หยอกล้อกันอย่างมีความสุข ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เลื่อนขั้นมาเป็นประธานบริหาร และก็พานางเอกไปเปิดตัวที่บ้าน ซึ่งพระเอกก็อาศัยอยู่กับลุงนั่นเอง ลุงนั้นก็ใจดีกับนางเอกมาก ให้เบอร์โทรนางเอกติดต่อหาเขาได้หากมีปัญหา แต่ทำให้นางเอกนั้นต้องตกใจ เบอร์นั้นเหมือนกับเบอร์ที่พบจากประธานเจ้า และดูเหมือนว่าผู้อยู่เบื้องหลังคือลุงของพระเอกนั่นเอง ทำให้นางเอกไม่สบายใจ เพราะดันเป็นคนในครอบครัวของพระเอก เธอจึงได้มาบอกกับพี่สาวและก็ทำตัวห่างเหินกับพระเอกมากขึ้น จนพระเอกสงสัยและเข้าไปถามกับนางเอกว่าเคยสัญญากันไว้แล้ว ว่าจะช่วยแบ่งเบาซึ่งกันและกัน แต่นางเอกก็ยังคงลำบากใจที่จะพูด แต่พระเอกนั้นก็พอจะเดาได้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังประธานเจ้าคงเกี่ยวกับตัวเขา ถึงนางเอกจะไม่พูดพระเอกก็รู้แล้วว่าน่าจะเป็นลุงของเขา จึงไปที่บ้านของลุงเพื่อหาความจริง พอจะจับพิรุธบางอย่างได้ คืนนั้นจึงแอบเข้าไปหาหลักฐาน พบกับห้องลับใต้ดิน เจอหลักฐานเป็นแฟลชไดรฟ์แต่ก็โดนฟาดจนสลบไปซะก่อน แล้วนางเอกก็ได้รับข้อความจากพระเอกว่าเจอหลักฐานแฟลชไดรฟ์ที่ห้องลับบ้านของลุง ซึ่งก็เป็นแผนล่อนางเอกและพี่สาวไปที่นั่น เข้ามาก็พบกับพระเอกที่สลบอยู่ แต่เมื่อได้สติก็บอกให้นางเอกรีบหนีไป แต่ก็ไม่ทันแล้ว ควันสลบถูกปล่อยมาจนถูกจับตัวได้ ลุงของพระเอกก็ได้เล่นเกมให้นางเอกเลือกว่าจะให้ใครรอดระหว่างพระเอกกับพี่สาว นางเอกก็ยอมที่จะเสียสละตัวเอง แต่ลุงของพระเอกก็บอกให้เลือก พระเอกจึงบอกให้นางเอกนั้นเลือกพี่สาว เขายินดีที่จะเสียสละตัวเอง การที่ได้เจอกับนางเอกอีกครั้งถือว่าโชคดีที่สุดแล้ว ขอแค่นางเอกมีความสุขเขาก็ดีใจ นางเอกจึงวิ่งเข้ามาซบพระเอกและเอาเศษแก้วใส่มือของพระเอกด้วย เพื่อให้ตัดเชือก พระเอกก็ได้พูดยั่วยุดึงเวลาจนนางเอกและพี่สาวตัดเชือกได้แล้ว และดึงพรมจนลุงของพระเอกล้มลง และพระเอกก็จับตัวเขาเอาไว้ได้ จับส่งตัวให้ตำรวจจบเรื่องราวร้ายๆได้ในที่สุด พี่สาวก็ได้เป็นประธานบริหารโดยมีหวานใจคนใหม่แล้ว ส่วนนางเอกก็ได้มาหาพระเอกเห็นว่ามือของพระเอกนั้นกำลังเจ็บอยู่ แต่น่าจะแกล้งเพราะมีรอยแกะกุ้งเผาอยู่ นางเอกจึงแกล้งป้อนซุปร้อนๆให้ จนถูกจับได้ว่าแกล้งเจ็บ พระเอกก็คว้าตัวของนางเอกเข้ามากอด แล้วก็จุ๊บนางเอกบอกว่าอย่าเสียงดัง นางเอกก็พูดว่าทำอีกครั้งเดี๋ยวโดนแน่ พระเอกก็จุ๊บเธออีกครั้ง พูดว่าจะทำอะไรหรอ นางเอกก็นิ่ง พระเอกจึงขอนางเอกแต่งงาน นางเอกก็บอกว่ามันง่ายไปหน่อย พระเอกจึงก้มไปหยิบแหวนขึ้นมา นางเอกก็อมยิ้มยื่นมือให้ไหนลองใส่ดูว่าพอดีหรือเปล่า แล้วเรื่องราวความรักของผู้หญิงแกร่ง ที่สู้ทำทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่น โดยมีชายที่เป็นมากกว่าพรหมลิขิต มาเติมเต็มทุกช่วงเวลาของชีวิตให้ผ่านอุปสรรคพบแต่ความรักทุกนาที ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ